พิทยาคม
สะสมไว้นักกีฬาสากล สะสมไว้แข็งแรงอดทนทุกทุกคนมีพร้อมจริยา เหลืองน้ำเงิน นั่นคือพิทยาคมเล่นให้สมรักษาคมไว้อย่าให้ใหญ่ ล่วงได้ พวกเรารู้พิทยา ให้เข้ามาเราเชิญเข้ามา
พิทยายินดี
เชิญเข้ามาพิทยายินดีเชิญจับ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  สารคามพิทยาคมสะสมไว้นักกีฬาสากล สะสมไว้แข็งแรงอดทนทุกทุกคนมีพร้อมจริยา เหลือน้ำเงิน นั่นคือพิทยาคมเล่นให้สมรักษาคมไว้อย่าให้ใครรู้ว่าได้ พวกเราลูกพิทยา เรา
เข้ามาเหยียดหยามเชิญเข้ามา
พิทยายินดี
เชิญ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 
เราเคยชนะเลิศเราต้องเชิดต้องรักษา ให้สง่านักกีฬาของเราดี เราคงพาดุงศักดิ์ เรารักพดุง ทางการช่างสตรีโรงเรียนเราดีเราโย
มี
เรือน้ำเงินเรือน้ำเงินเราเด่นมานานเพราะเราเชี่ยวชาญในการกีฬา เราเคยชนะเลิศเราต้องเชิดต้องรักษา ไว้ชื่อให้สง่ารักกีฬาของเราดี เรามงพดุงศักดิ์ เรารักพดุงนารี อีกทางการช่างสตรีโรงเรียนเรานี้หลายใจโรงเรียนเรานี้หลายใจใช่โยใช่โยใช่โย
โอ้มุ่งทั้งปดุศักดิ์รักทั้งประดุงนารี
ค่ะท่านดรคะดิฉันรู้แล้วทำไมถึงเรียบเรียงเสียงประสานมาสารคามพิษรุ่นปัจจุบัน เพราะว่าเราหลายใจนี่เอง แต่ก็ดีใจนะคะเพราะเป็นศิษย์เก่าประดุงนารีเหมือนกัน ขอบคุณที่รักกันนะคะ เชิญอาจารย์ขวัญใจด้านหน้าเลยค่ะ ขอบพระคุณท่านประธาน ขอบพระคุณท่านผู้มีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศของการจัดงานคืนสู่เหย้า หนึ่งร้อยสาม ปีเหลืองน้ำเงินสารคามพิทยาคม เราจะเดินไปไหนคะเนี่ย
เอาแต่ว่าวันนี้เรา
ไปไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ
ไปไม่ถูกเลยฟังเพลงสองเพลงไปไม่ถูกเลยครับ